ไปไปทำบวดฟักทองกันเลยดุ้งดุ้งดุ้งนะมาทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อก่อนนะใส่กะทิลงไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะจุดไฟ กะทิลืมเขย่าเขย่ากะทิก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทกะทิลงไป หมดเลยหนึ่งขวด จุดแก๊ส ใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว ลงไปเลย รอกะทิเดือดแล้วก็น้ำตาลละลายนะคะ เราจะใส่น้ำหางนะคะเพื่อนๆอีกเล็กน้อยเติมเข้าไปนะคะ ต้องใช้ให้คุ้มค่านะคะ นี่ ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย นะคะ คนเกลือให้ละลาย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  ละลายกันดีแล้วใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะเพื่อนๆที่แช่น้ำปูนใสไว้ตะกี้นะคะน้ำปูนใสนี่ที่เราแช่ฟักทองเนี่ยจะทำให้ฟักทองนี่กรอบอยู่เลยนะคะ นี่คงความกรอบกรุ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 บนะคะบะเละนะคะตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดนะให้ฟักทอง สุกดีนะคะ รอไปก่อนนะคะเพื่อนๆสุกแล้วนะคะเพื่อนๆสุกแล้วก็ปิดแก๊สเลยปั๊บนี่ ง่ายมากๆเลยนะคะบวดฟักทองนะคะเพื่อนๆใครมีฟักทองอยู่ช่วงนี้ฟักทองกำลังออกลูกออกดอกเยอะมากเลยนะคะเอามาทำบวดฟักทองกันเถอะนะคะอร่อยเลิศอร่อยล้ำเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย